สวัสดีครับ คุณผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Rabbit G Podcast ช่องที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับการพัฒนาตนเอง สร้างแรงบันดาลใจ โดยมีการใช้ AI เข้ามาช่วยในการวิเคราะห์ในหัวข้อต่างๆ ครับ ถ้าพร้อมแล้ว เชิญรับชมรับฟังได้เลยครับ
เคยไหมครับที่บางทีเรารู้สึกว่า เอ๊ะทำไมคนรอบข้างดูห่างๆไป ทั้งที่เราก็ไม่ได้ทะเลาะอะไรกันชัดเจน บางทีมันอาจจะเป็นเรื่องเล็กๆ น้อยๆ ที่เราทำไปโดยไม่รู้ตัวก็ได้นะครับ วันนี้เราเลยจะมา ลองคุยกันเรื่องนี้ดูครับ เขาชี้ 5 พฤติกรรมที่แบบ มันอาจจะค่อยๆทำลายภาพลักษณ์เราหรือความสัมพันธ์เราไปเรื่อยๆเลย
ใช่ค่ะ คือสิ่งสำคัญเลยนะคะ คือต้องเข้าใจก่อนว่าไอ้พฤติกรรมพวกเนี้ยมันคืออะไรกันแน่ แล้วมันส่งผลยังไง เพราะบางทีผลกระทบมันลึกกว่าที่เราคิดนะคะ การที่เราเริ่มตระหนักรู้เนี่ย มันเป็นก้าวแรกเลยที่จะปรับปรุงอะไรๆให้ดีขึ้นได้จริง ๆ ค่ะ
ครับผม งั้นมาเริ่มกันที่ข้อแรกเลยที่เหมือนจะเบสิกมาก ๆ แต่ผมว่าโดนกันเยอะ คือพูดแต่เรื่องตัวเอง ไม่ค่อยฟังคนอื่น เหมือนกับว่าบทสนทนามันวนๆอยู่แต่เรื่องของเรา ไม่เปิดให้คนอื่นเขาได้แชร์บ้าง
อืมใช่เลยค่ะ อันนี้เจอบ่อยคือมันทำให้คนที่คุยด้วยรู้สึกเหมือนเป็นแค่กำแพงให้เราพูดใส่ไม่ใช่เพื่อนคุย ซึ่งบางทีคนพูดก็ไม่รู้ตัวนะ อาจจะแบบต้องการการยอมรับลึกๆ หรืออะไรก็แล้วแต่ แต่ผลคือคนฟังจะเริ่มเบื่อค่ะ รู้สึกว่า เอ๊ะทำไมเรื่องฉันไม่มีใครสนใจเลย นานๆไปเขาก็จะค่อยๆเฟดตัวออกไป เพราะมันเหมือนกับว่า วงสนทนานั้นไม่มีพื้นที่ให้เขาเลยนะคะ
จริงด้วยครับ มันไม่ใช่แค่ว่าเราพูดเยอะนะ แต่เหมือนส่งสัญญาณว่า เฮ้ย เรื่องเธอมันไม่สำคัญเท่าเรื่องฉัน อะไรแบบนั้นเลยเนาะ
ใช่ใช่ค่ะ ประมาณนั้นเลยค่ะ
แล้วจากเรื่องไม่เปิดพื้นที่ให้คนอื่นพูดเนี่ย มันก็มีอีกเรื่องที่คล้ายๆ กันในแง่ของการไม่แคร์คนอื่น คือ การมาสายเป็นประจำ แล้วก็ดูไม่รู้สึกผิดอะไรเท่าไหร่ อันนี้จริง ๆ ผลเสียมันร้ายแรงกว่าแค่เรื่องเสียเวลาใช่ไหมครับ
แน่นอนค่ะ มันไม่ใช่แค่เรื่อง 5 นาที 10 นาทีนะคะ แต่มันคือการสื่อสารออกไปเลยว่าเวลาของอีกฝ่ายน่ะไม่มีค่าพอให้เราใส่ใจ พอทำซ้ำๆบ่อยๆ โดยไม่มีท่าทีขอโทษหรือพยายามปรับปรุงเนี่ยความน่าเชื่อถือมันหายไปเลยค่ะ ลองคิดดูว่าถ้ามีเรื่องสำคัญจริงๆ ใครจะอยากไว้ใจคนที่แบบ เรื่องพื้นฐานอย่างการตรงต่อเวลายังทำไม่ได้เลย มันเหมือนค่อยๆบั่นทอนความไว้ใจลงไปทีละนิดๆค่ะ
อ๋อ ครับครับ เข้าใจเลยครับ เหมือนเราผิดสัญญาเล็กๆ น้อยๆ ซ้ำไปซ้ำมา จนสุดท้ายเขาก็ไม่เชื่อแล้วว่าเราจะรักษาสัญญาใหญ่ ๆ ได้ ครับ นอกจากเรื่องเวลา เรื่องพื้นที่สนทนาแล้วเนี่ย ยังมีอีกอันที่ผมว่าบรรยากาศเสียเลย คือการเอาแต่บ่นจับผิด หรือวิจารณ์ตลอดเวลา
พฤติกรรมนี้อันตรายนะคะ เพราะว่าบางทีคนทำอ่ะคิดว่าตัวเองแค่เป็นคนตรงๆ หรือแบบช่างสังเกต เห็นรายละเอียด แต่การที่เราโฟกัสแต่ข้อเสียข้อผิดพลาดตำหนิไปเรื่อยเนี่ย มันสร้างบรรยากาศลบๆรอบตัวเราค่ะ คนที่อยู่ใกล้ๆก็จะรู้สึกอึดอัด ไม่สบายใจ เหมือนต้องคอยระวังตัวตลอดเวลา
อืนึกภาพตามแล้วเหนื่อยเลยครับ การต้องอยู่กับคนที่แบบเหมือนรอจับผิดเราตลอดเวลามันคงกดดันน่าดูเนาะ
ใช่ค่ะ คือมันไม่มีใครอยากอยู่ใกล้คนที่ทำให้ตัวเองรู้สึกแย่หรอกค่ะ สุดท้ายเราก็จะเหลือแต่ตัวเองกับความคิดลบๆของเรา กลายเป็นว่าเราสร้างกำแพงขึ้นมาเองโดยไม่รู้ตัวเลย
แล้วถ้าไม่ใช่การส่งพลังลบใส่คนอื่นล่ะครับ แต่เป็นการจมอยู่กับเรื่องลบๆของตัวเองแทน อันนี้น่าจะเป็นประเด็นที่ 4 คือการพูดเรื่องแย่ๆในอดีตซ้ำๆไม่ move on
อันนี้ก็น่าเห็นใจนะคะ แต่ว่ามันก็ส่งผลเสียกับความสัมพันธ์ได้เหมือนกัน การที่เราย้ำคิดย้ำทำเรื่องเก่าๆ ด้วยอารมณ์เดิมๆ ไม่ได้มีท่าทีว่าจะเรียนรู้อะไรจากมัน หรือพยายามหาทางออกเนี่ย นอกจากจะตอกย้ำตัวเองให้อยู่ในความทุกข์แล้วนะคะ คนฟังเขาก็เหนื่อยค่ะ แรกๆ อาจจะสงสารอยากช่วย แต่พอมันวนลูปเดิมๆ ซ้ำๆ ไม่ไปไหนเนี่ย ความเห็นใจมันก็ค่อยๆ หมดไป
เหมือนว่า ฟังไปก็ไม่ได้ช่วยอะไร แถมจะพานให้เรารู้สึกแย่ไปด้วยอย่างนั้นหรือเปล่าครับ
ใช่เลยค่ะ คนฟังจะเริ่มรู้สึกว่าการรับฟังมันไม่ได้ผล แถมยังดึงพลังงานเขาไปด้วยอีก สุดท้ายเขาก็อาจจะเลี่ยงที่จะคุยเรื่องนี้ หรือเลี่ยงที่จะเจอเราไปเลย เพื่อปกป้องตัวเอง กลายเป็นว่าเราผลักคนที่อาจจะหวังดีจริง ๆ ออกไปโดยไม่รู้ตัว แล้วก็ปิดโอกาสตัวเองที่จะก้าวไปข้างหน้าด้วยค่ะ
อืมครับผม มาถึงข้อสุดท้ายครับ อันนี้ดูจะต่างจากข้ออื่นหน่อยๆ คือการเล่นใหญ่ แสดงออกเกินจริงเพื่อเรียกร้องความสนใจ
ค่ะ อันนี้มักจะมาจากข้างในนะคะ คือความรู้สึกไม่มั่นคงบางอย่างทำให้ต้องการการยอมรับจากคนอื่นมากๆ ซึ่งบางทีการแสดงออกมากๆเนี่ยมันอาจจะได้ผลนะ คือได้ความสนใจจริงๆในช่วงสั้นๆ แต่ว่าความไม่เป็นธรรมชาติ หรือการพยายามที่มันดูเยอะเกินไปเนี่ยคนส่วนใหญ่มองออกนะคะ
อ๋อ แล้วถ้าคนดูออกนี่ผลจะเป็นยังไงครับ
ความไม่จริงใจเนี่ยค่ะ มันทำให้คนรู้สึกไม่ไว้วางใจ หรือบางทีก็มองว่าน่ารำคาญไปเลย คือสุดท้ายแล้วคนเรามักจะผูกพันกับความจริงใจ ความเป็นธรรมชาตินะคะ มากกว่าภาพที่พยายามสร้างขึ้นมา การพยายามเป็นคนอื่นเพื่อดึงดูดคนเนี่ยบ่อยครั้งมันกลับทำให้เราโดดเดี่ยวมากกว่าเดิมเสียอีกค่ะ
โห ฟังดูแล้วทั้ง 5 ข้อนี้ ไม่ว่าจะเป็นการพูดแต่เรื่องตัวเอง มาสาย เอาแต่ติ จมกับอดีต หรือว่าเล่นใหญ่เกินเบอร์เนี่ย แม้จะดูเหมือนเป็นเรื่องนิสัยส่วนตัวเล็กๆ น้อยๆ นะครับ แต่พอรวมๆกันหรือทำบ่อยๆ มันกระทบความสัมพันธ์แล้วก็ภาพลักษณ์เราได้จริง ๆ การที่เรารู้ตัวก่อนเนี่ยน่าจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีที่สุดเลยเนาะ
ถูกต้องที่สุดค่ะ การตระหนักรู้เนี่ยคือหัวใจเลย ซึ่งมันก็นำไปสู่คำถามที่น่าสนใจมากๆ ให้เราลองกลับไปคิดต่อนะคะว่า เอ๊ะไอ้ความแตกต่างระหว่างการเป็นที่สนใจที่อาจจะมาจากการพยายามสร้างภาพเนี่ย กับการเป็นที่ยอมรับในแบบที่เราเป็นจริงๆน่ะมันคืออะไรกันแน่ แล้วเราจะหาจุดสมดุลตรงนั้นได้ยังไง ที่จะทำให้เราเป็นตัวของตัวเองได้อย่างสบายใจ แต่ก็ยังรักษาความสัมพันธ์ดีๆกับคนรอบข้างไว้ได้ด้วย เป็นคำถามที่อาจจะไม่มีคำตอบง่ายๆนะคะ แต่ก็น่าค้นหาในใจของเราเองดูค่ะ
หากท่านผู้ชมมีข้อแนะนำเสนอแนะ ก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ครับ และสามารถกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเรา และจะได้ไม่พลาดทุกเรื่องราวในการพัฒนาตนเอง สร้างแรงบันดาลใจในทุกๆวันครับ